You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
ฉันนั้นพยายามจะปิด <laughs> ส่วน
หมอก็พยายามจะเปิดใช่ไหม
<laughs> แล้วมันพอฉันจะปิดแล้วเธอจะเปิด เราก็สู้กันถูกไหมคะ
อ่า
เกิดอะไรขึ้นสนามรบบนช่องคลอด
<laughs> คำคำคำถามที่ที่ถามยากกว่านั้นคืออ่ามีคบอยู่นี่คบกี่คน
ผู้หญิงมากมายเจอความเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ ปัญหาที่หลายคนสงสัยแต่ไม่มีคำตอบ
อย่าปล่อยให้ความผิดปกติของคุณกลายเป็นเรื่องปกติที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพ สวัสดีครับ หมอกฤษนายแพทย์สกิทาม่วงไหมทอง
สวัสดีค่ะ หมอเล็ง แพทย์หญิงปณิชา จันทราพานิชกุล
จะมาตอบทุกข้อสงสัย เคลียร์ทุกปัญหาผู้หญิงในรายการ Talk to Her คุยทุกเรื่องสุขภาพที่ผู้หญิงควรรู้
Talk to her คุยทุกเรื่องสุขภาพที่ผู้หญิงควรรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Talk to Her คุยทุกเรื่องสุขภาพที่ผู้หญิงควรรู้อีกเช่นเคยนะครับ เราสองคนหมอเล็งกับผมหมอกิตนะครับ ก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพหญิงมาให้ทุกคนได้รับฟังกัน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับโรคครับน้องเลง แต่ว่าเป็นปัญหาที่หลายคนกลัวและก็กังวล
ใช่
นั่นคือการตรวจภายในโดยเฉพาะมือใหม่ที่ไม่เคยไปตรวจมาก่อนหรือไปตรวจครั้งแรก
ถูกต้อง ใช่ ตรวจภายในครั้งแรกเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ฮะ ทุกคนก็จะมีข้อกังวล
อืมความกลัว
นะครับแล้วก็มีคำถามนะว่าเออ
ว่า จะต้องเจออะไร
ใช่จะเจ็บไหม
ต้องเตรียมตัวยังไงและเมื่อไหร่ควรจะไปตรวจ
อื ม ครับ
ถูกไหมคะ
แล้วบางคนก็บอกว่าเอ๊ะฉันก็ปกติดีไม่มีอาการอะไรไม่ตรวจได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยนะครับน้องเลงเคยเจอเคสที่เอ่อมาตรวจภายในครั้งแรกบ้างไหมครับแล้วก็มีปัญหาอะไรในการตรวจไหม
อืมอืม ใช่ อ่ะได้ หลักๆเขาจะถามว่าเจ็บไหมคะหมอ อืมอย่างแรกก็คือเราจะต้องคุยกันว่าไม่เจ็บเนาะจริงๆจริงๆไม่เจ็บ
อืม ไม่เจ็บ
เพราะว่าจริงๆเวลาเราตรวจภายในอะค่ะ ลองคิดสภาพนะคะ หมอ หมอก็พยายามอยากตรวจให้มันแบบ เฮ้ย ได้ ได้ ได้ตรวจได้หมดน่ะ มาตรวจทั้งทีเราก็อยากเจอปัญหาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่คนไข้ก็เขินเนาะ เพราะตรงนั้นเป็น เป็นจุดซ่อนเร้น
ใช่
ฉันนั้นพยายามจะปิด
<laughs>
ส่วน
หมอก็พยายามจะเปิดใช่ไหม
<laughs> แล้วมันพอฉันจะปิดแล้วเธอจะเปิด เราก็สู้กันถูกไหมคะ
อ่า
เกิดอะไรขึ้นสนามรบบนช่องคลอด แล้วคนที่เจ็บจะเป็นคนไข้เออฟังแล้วมันเหมือนขำแต่ถึงเวลาจริงๆมันมันไม่มันไม่ขำเลย
ใช่ อืม
ดังนั้นก็ต้องนิดนึงแยกหัวเข่า
เป็นเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าจะต้องขอความร่วมมือ
ใช่
นะครับ
ยิ่งร่วมมือดีจะยิ่งไม่เจ็บ
ใช่
อืมแล้วก็ถ้าใครไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อาจจะต้องกระซิบบอกกันนิดนึง
อืม
เพราะว่าจะมีผลต่อการเลือกขนาดเครื่องมือ การเลือกใช้เครื่องมือ
ใช่
แล้วก็อ่ะคุณหมอพอรู้แล้วว่าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะ เราก็จะค่อยๆใส่เครื่องมืออย่างละมุนละม่อม
ฮะ
เออ
เอ่อถ้าไม่มีอาการเนี่ยต้องมาตรวจไหม
จริงๆแล้วการที่เราไม่มีอาการเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าอ่ะเราไม่มีอาการจริงๆ กับสองคือคนไข้อาจจะยังไม่มีความรู้หรือว่าอาจจะไม่รู้จักวิธีการสังเกตตัวเองว่าเอ้ยลักษณะอย่างเงี้ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเริ่มมีความผิดปกติ
อืม
เกี่ยวกับอวัยวะในอุ้งเชิงกรานหรือว่าอวัยวะภายในของเรา
อืม
แต่การมาเจอกับหมอหมอสูหมอนรีเวชเนี่ยก็จะมีการซักประวัติก่อนอยู่แล้วว่าประจำเดือนเป็นยังไงมาเยอะมาน้อยมาบ่อยแค่ไหนมีเลือดออกผิดปกติมีปวดท้องมีตกขาวอะไรหรือเปล่า ซึ่งขั้นตอนนี้จะช่วยให้คุณหมอดีเทคหรือว่าตรวจพบว่าเอ้ยมีบางอย่างผิดปกติและอาจจะต้องสืบค้นเพิ่มเติมหรือทำให้เราวินิจฉัยโรคบางโรคได้เร็วมากขึ้น
ครับ ตอนนี้เนี่ยแนวทางการดูแลรักษาของเราเนี่ยจะเป็นเชิงรุกนะครับ
ใช่
เราไม่รอให้เกิดโรคหรือว่า
จะไม่เป็นฝ่ายรับอีกต่อไปแล้วเราจะรุกอย่างเดียวถูกไหมคะใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการตรวจแล้วก็เอ่อได้รับการวินิจฉัยนะครับ ถ้ามีภาวะใดๆตั้งแต่ยังไม่ไม่แสดงอาการเนี่ย
หรือระยะเริ่มต้นจริงๆอืม
ใช่ผลการรักษามันก็จะดีกว่า
ใช่
นะครับ
คล้ายๆ
แล้วบางภาวะก็มีแนวทางการป้องกันด้วยนะฮะ
ใช่ใช่อ่ะแล้วเวลาเราตรวจเราจะเจอโรคอะไรได้บ้างนะ
จริงๆก็เอ่อหลายภาวะ
อืม
นะครับเอาตั้งแต่ข้างข้างนอกเข้าไปข้างในเลยแล้วกันเนาะ
ข้างนอก เออข้างนอกก็อาจจะหูด
ใช่หูดหงอนไก่อะไรเงี้ยหรือว่าเอ่อตรงบริเวณอวัยวะเพศอาจจะมีรอยโรคที่อาจจะต้องตรวจเพิ่มเติม
อืม ใช่ด้านนอก ใช่
หรือว่าเกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะเห็นบริเวณผิวหนังบริเวณอวัยวะเพศ
ใช่ใช่ ซึ่งบางทีตรงอวัยวะเพศเราเราก็มองไม่เห็นหรอกอืมก็ต้องได้คุณหมอเนี่ยมาช่วยดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ช่องคลอด
อืม อืม ฮะ ฮะ ฮะ
ในช่องคลอดก็ดูความผิดปกติในช่องคลอดบางคนหูดหงอนไก่ก็ไปขึ้นในช่องคลอดก็มีห่รือขึ้นที่ปากมดลูกและแน่นอนค่ะส่วนใหญ่เราก็จะมีการเช็คมะเร็งปากมดลูกเนาะเป็นการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการดูว่าเอ่อมีก้อนที่มดลูกก้อนที่รังไข่หรือว่าปีกมดลูกหรือเปล่า
ใช อืม
นะคะจากการตรวจภายใน
อันหนึ่งที่เราสามารถตรวจเช็คแล้วก็อาจจะเจอจากการตรวจภายในก็คือเรื่องของตกขาวผิดปกติหรือว่าการติดเชื้อภายในช่องคลอดนะครับซึ่งเอ่อบางครั้งก็อาจจะไม่ได้แสดงอาการชัดเจนนะครับหรือบางคนก็มีอาการแต่ว่าทนไหว
อืม ใช่ เป็นสีสีทนได้
<laughs> ที่ทนได้ ฮะ
ติดทนตลอดแล้วบางทีมาตรวจปุ๊บอ้าวบางทีก็อาจจะเจอเชื้อราหรืออาจจะเป็นลักษณะตกขาวที่เกิดจาก
อืม เชื้อแบคทีเรียหรือว่า
โรค ใช่หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ใช่
ซึ่งพวกนี้การรักษาแตกต่างกันไปเลยสิ้นเชิง
ครับ
บางบางโรคอาจจะต้องรักษาแฟนด้วยบางคนคุยกับคุณหมอแล้วรู้แล้วเฮ้ยเรามีพฤติกรรมเสี่ยงบางอย่างคุยกันแล้วเรา ปรับพฤติกรรมก็อาจจะลดการกลับมาเป็นซ้ำของโรคพวกนี้ได้
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามว่าอ่าเราควรจะเริ่มตรวจเมื่อไหร่ตรวจบ่อยแค่ไหน
อืม อืม
อันนี้หมอเล็งมีคำแนะนำไหมครับ
ต้องตรวจบ่อยแค่ไหนอืมหรือว่าควรจะเริ่มตรวจเมื่อไหร่อันนี้แล้วแต่แนวทางการปฏิบัติของแต่ละประเทศบางประเทศก็บอกว่าควรจะตรวจทุกปีบางประเทศก็บอกว่าอาจจะรอดูอาการว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่า
อ่า
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าสำหรับคนที่ไม่แน่ใจจริงๆว่าฉันอาจจะไม่รู้จักวิธีการสังเกตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกลัวมีความกังวลก็จำไว้ว่าถ้าตรวจภายในก็อย่างน้อยปีละครั้งก็ได้
อืม
นะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดเนาะอืม
เราเริ่มตรวจแล้วครับ
แล้วเริ่มตรวจก็คือการตรวจภายในเนี่ยเอ่อเราจะล้อไปกับการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกก็คือถ้าคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อาจจะเริ่มที่อายุประมาณสามสิบได้ยกเว้นมีอาการผิดปกติซึ่งอาการผิดปกติอะไรที่จะต้องมาตรวจก่อนสี่อย่างจำไว้เลยนะคะอันแรกเลือดออกผิดปกติ
อืม อืม เลือดประจำเดือนเนี่ยแหละแต่ว่ามันออกผิดปกติหรือว่าเลือดที่เอ๊ะมันไม่น่าจะใช่เลือดประจำเดือน
ใช่ใช่ อืมออกกระปิดกระปอยออกอะไรอย่างเงี้ยออกทีเป็นอาทิตย์เป็นสิบวันอันเนี้ยเขาเรียกว่าเลือดออกผิดปกติมาเลยหรือไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เรียกผิดปกติหรือเปล่ามาเถอะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ใช่ ครับ ครับ มาเช็คก่อน
อันที่สองตกขาวค่ะตกขาวที่มันผิดปกติเช่นตกขาวมีกลิ่นตกขาวแล้วคันหรือตกขาวปริมาณเยอะ
อืม อืม
หรือถ้าไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เรียกผิดปกติหรือเปล่าก็มาตรวจเถอะอืมอันที่สามมาด้วยเรื่องก้อน
ครับ อืม
นอนนอนอยู่คลำได้เป็นก้อนปูดเลยหรือไม่แน่ใจเป็นก้อนหรือเป็นพุง
<laughs>
<laughs> มาตรวจเถอะใช่และอันสุดท้ายก็คือเรื่องปวดค่ะ ปวดท้องปวดท้องน้อยจะไม่ว่าข้างน้อยข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางถ้ามีอาการปวดปวดประจำเดือนไม่ปวดประจำเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มาตรวจสี่อย่างนี้
อืม สี่อย่าง
คุณอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่มีอาการเหล่านี้ก็คือให้มาตรวจ
ก็ควรมาตรวจแล้วใช่
อืมแต่ถ้าไม่มีอาการเลยอ่ะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อาจจะเริ่มที่ประมาณสามสิบบางประเทศอาจจะเริ่มที่อายุประมาณยี่สิบห้า
อืม
อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้วอะค่ะบางประเทศเขาก็แนะนำว่าเอ้ยเริ่มตรวจตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดปีก็มีเหมือนกัน
ก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะเริ่มตรวจได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับทีนี้เรื่องเพศสัมพันธ์ครับบางคนก็จะเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะ
อืม อืม
ฉันมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงด้วยกัน
อืม
หรือว่าเอ่อมีการใช้อุปกรณ์อย่างเงี้ยนะครับจำเป็นต้องตรวจไหมแล้วก็มันมีความเสี่ยงของการเกิดเอ่อโรคทางเพศสัมพันธ์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม โอเคอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเพราะว่าบางคนก็จะถามมาเหมือนกันค่ะว่าถ้าสมมุติเขามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเออหมายหมายถึงว่าไม่ได้มีกับ
อืม ครับ
ฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราน่าจะไม่เสี่ยง
อ่า
แต่ตรงกันข้ามเลยนะคะ
อืม
ก็มีวิจัยเหมือนกันที่แบบเขาไปสำรวจในกลุ่มคนที่หญิงที่มีเพศสัมพันธ์กับหญิงด้วยกัน
ครับ
กลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งปากมดลูกเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่า
อืม
เอ่อ การมีเพศสัมพันธ์พวกนี้ค่ะ บางคนใช้อุปกรณ์ และอุปกรณ์ทำความสะอาดไม่ดี
อืม
หรืออาจจะไม่ได้ทำความสะอาดเลย ก็จะทำให้เป็นมีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสที่เรียกว่า เอช พี วี
อ่า
ซึ่ง เอช พี วี เนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้
ฮะ
ดังนั้น เอ่อ คำแนะนำของหมอนะคะ ถ้าคุณยังมีมดลูก ยังมีปากมดลูกอยู่ ควรตรวจหมด
อืม
อืม ถ้ามีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มีการสอดใส่ใช้อุปกรณ์ทางช่องคลอด ก็ควรจะตรวจเหมือนกัน อย่าคิดว่า เอ้ย ฉันมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง ฉันไม่เสี่ยง จริงๆ เสี่ยงเหมือนกัน
ฮะเพราะว่าเอ่อในสารคัดหลั่งเนาะมันก็จะมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสซึ่งอาจจะเป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ
นะคะ อืม เชื้อโรค ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เอ่อพูดถึงขั้นตอนการตรวจบ้าง
อือฮึอืม
นะครับตะกี้น้องเลงบอกว่าเอ่อการตรวจภายในมันก็จะมีสองส่วน คือการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกนะครับซึ่งก็จะมีการใส่อุปกรณ์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการตรวจภายในที่เป็นการคลำอยากให้น้องเลงเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจตรงนี้นิดนึง
อืมใช่ โอเค ได้เลยค่ะ
ครับ
เอา เอา เอาให้เห็นภาพ เหมือนจินตนาการว่ากำลังเดินเข้าไปที่
ครับ เห็นป่ะ
โอ พี ดี ของหน่วยนรีเวช
อืม อ่านี่เปลี่ยนผ้าถุงรอแล้วเนี่ย
เอาโอเค ยัง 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 ตอนนี้หมอยังไม่ให้เปลี่ยนผ้าถุง
<laughs> ยัง รอรอ
<laughs> ก็อ่ะเรียกชื่อเข้ามาก็ซักประวัติอย่างที่บอกค่ะ
อืม
ประจำเดือนเป็นยังไง แต่งงานไหมมีลูกหรือเปล่า คุณหมอบางคนอาจจะเขิน หรืออาจจะหลีกเลี่ยงคำถามว่าเคยมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
อืม
คุณหมอบางท่านจะถามว่ามีแฟนไหม ให้รู้ไว้ว่าที่เขาถามเนี่ย เอ่อ เขาต้องอาจจะถามต่อว่ามีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า อืม แต่งงานไหม
คำคำคำถามที่ที่ถามยากกว่านั้นคืออ่ามีคบอยู่นี่คบกี่คน <laughs> บางทีเราก็คือมันก็เป็นข้อมูลที่เราอยาก
อยากรู้นะ
อยากรู้แล้วก็มีความจำเป็นเนาะเพราะว่าการที่มีเพศสัมพันธ์กับหลายๆคนความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันก็เยอะขึ้น
แต่เราก็ ใช่ใช่ อืมคำจะมีคำถามประมาณนี้ที่ที่เราหมอในฐานะหมอสูหมอนรีเวชเนี่ยต้องการทราบเพื่อรู้พฤติกรรมทางเพศว่าแบบเอ้ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนอ่ะซักประวัติเสร็จ
อืม ใช่ อ่า
อ่ะโอเควันนี้มาตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูกค่ะอ่ะเราก็จะให้คนไข้ไปเปลี่ยนชุดซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเราจะให้คนไข้ปัสสาวะทิ้งด้วย
อืม
เพราะว่าถ้ากระเพาะปัสสาวะเต็มไปด้วยน้ำเราจะคลำอะไรไม่ได้นอกจากกระเพาะปัสสาวะแล้วก็จะทำให้เราวินิจฉัยโรคบางอย่างพลาดไปเช่นเนื้องอกมดลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ใช่โดยเฉพาะถุงน้ำรังไข่ซิสรังไข่เนี่ยเคยมีเลยนะเคยมีกรณีที่แบบเอ่
ใช่ มันจะ
ตรวจภายในแล้วก็คลำได้คล้ายๆมีถุงน้ำนะฮะที่ตัวปีกมดลูกอะไรเงี้ยนะครับเป็นถุงน้ำขนาดใหญ่เลยแหละอัลตราซาวด์ก็อ่ะ
อืม ก้อนอืม มันเริ่มเลยแหละเต่งสวยเลย
อ่า กำลังจะแบบว่าอ่ะโอเคคนนี้ต้องผ่าตัดแล้ว
เออ
ฮะแต่ว่าพอคนไข้ปัสสาวะ
หายไปเลย
หาย
เพราะฉะนั้นการปัสสาวะออกเป็นเรื่องสำคัญใช่
อ่า
แล้วก็พอปัสสาวะเสร็จแล้วก็จะใส่ผ้าถุง อย่าลืม ถ้า ถ้าท่านใดที่ไม่ได้มีประจำเดือนหรือมีเลือดออกผิดปกติอะค่ะ ถอดกางเกงในไปเลย แต่ยกเว้นบางกรณีถ้าแบบกำลังมีประจำเดือนหรือมีเลือด เลือดออกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เออ บางทีถ้าเราถอดมาเลยมันจะหูเป็นโศกนาฏกรรมไปนิดนึงเลือดออกตามทาง เขาก็จะให้ใส่กางเกงในไว้ก่อน แล้วค่อยถอดอีกทีตอนที่จะขึ้นเตียง
อ่า
เออ
อืม
ก็โอเค เตรียมเรียบร้อย ก็จะเป็นการขึ้นเตียง ซึ่งการขึ้นเตียงเนี่ยก็จะเป็น
ครับ ขายอย่าง
ใช่ ขาหยั่งก็จะเป็นรูป
อืม
รูปตามเท้า
อ่า
ให้วาง วางเท้าไว้ตาม ตามอุปกรณ์
อ่า
และหลายคนวาง คือวางแยกขาออก
อืม
แต่เข่าชนกันอย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยหมอจะมุดไปตรวจไม่ได้
<laughs> หนีบไว้
ใช่ จำไว้ว่าต้องทำรูปเป็นรูปตัวเอ็ม
ตัว ตัว เอ็ม หรือตัว วี
ตัว วี ก็ได้ <laughs> รูปเป็นอย่างนี้ แยกหัวเข่าออก อย่าหนีบเข้ามานะคะ ต้องเปิดออก
อ่า
ก็อย่างที่บอกบางคนปิด ปิด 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 แล้วหน้าหมอก็อยู่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ใช่ หมอก็กลัวจะโดนหนีบหัว
หนีบ หนีบหัวหมอ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกคนไข้ว่าอ่ะแยกหัวเข่าวางก้นลงนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เวลาเราจะใส่เครื่องมือ
ใช่ ใช่ค่ะอย่าเกรง อืม
อาจจะต้องให้คนไข้ช่วยช่วยเบ่งลงก้นนะครับซึ่งหลายคนกลายเป็นยกก้น
ช่วยอะเบ่งใช่ ใช่
อืม
เวลาบอกว่าเบ่งปุ๊บยกทันทีเลย หมอก็ยกตาม <laughs>
ซึ่งเบ่งลงก้นคือยังไงเหมือนเบ่งถ่ายถูกไหมครับ
เหมือนเบ่งอุจจาระค่ะเอาก้นติดเตียงเอาไว้
อ่า
แล้วก็เบ่งอุจจาระเอาไว้ พอเราเบ่งปุ๊บอะเราจะไม่หุบ
มันก็จะ ใช่
ขาเราจะไม่หุบเวลาเราเบ่ง
ฮะหลายๆอย่างก็จะแบบเปิด
เปิดออก <laughs> เราก็จะใส่เครื่องมือได้ง่ายขึ้นแต่บางคนถ้าแบบมีอะไรเหมือนผายลมออกมาก็ไม่ต้องเขิน
<laughs> อ่า อ่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
เออ ใช่ ใส่ง่ายกว่าดีกว่าอืมจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวกันเนาะ
ครับอืม
พอจัดท่าจัดที่ได้ทางได้โอเคแล้ว
ครับ
คุณหมอเขาก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าสเปคูลัม
อ่า
หรือว่าปากเป็ด
ปักเป็ด
อืม ซึ่งหลายคนจะกลัวอันนี้ หน้าตามันก็น่ากลัวเนาะ
เพราะมันดูแบบว่าเป็นแบบเหล็ก <laughs> แล้วก็เปิดได้
<laughs> พร้อมงับทุกอย่าง <laughs> ก็จะใส่เข้าไปส่วนขนาดเนี่ยก็จะเลือกตามลักษณะ
<laughs> ฮะ
เช่นคนไข้ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ ก็จะใช้
อืม
อันเล็กจิ๋วเออ
อ่า
ถ้ามีเคยมีเพศสัมพันธ์แต่ไม่เคยคลอดลูกทางช่องคลอดแบบเออ
ครับ
ก็จะใช้อันเล็กอันใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ส่วนบางคนเช่นแบบคลอดลูกมาหลายแล้ว ห้าหกเจ็ดคนคงต้องใช้อันใหญ่
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมานั่งซักว่าคุณมีลูกกี่คนคลอดยังไงผ่าคลอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเคยมีเพศสัมพันธ์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้เลือกเครื่องมือให้เหมาะสม
ใช่ ใช่ แล้วก็จะมีการสื่อสารกันเป็นระยะระยะ
ใช่ก็ปกติเนี่ยเวลาตรวจภายในเราจะทำอะไรเอ่อขั้นตอนต่อไปจะมีการใส่เครื่องมือแล้วก็จะมีการคุยมีการบอกก่อนเพราะว่าเอ่อคนไข้ก็จะได้มีการเตรียมตัวเนาะ
อืม ใช่ ใช่ จะได้ไม่ตกใจนะว่าแบบเออ
ไม่ตกใจ <laughs> ใช่
ฉันจิ้มแหย่อะไรเข้าไปเดี๋ยวตกใจหมดเลย แล้วก็หลังจากใส่เครื่องมือปุ๊บ หมอก็จะเปิดเครื่องมือค่ะ
อืม
เปิดปากเป็ดออกเพื่อที่จะให้เห็นปากมดลูก
ฮะ
และ
แล้วก็ภายในช่องคลอดนะฮะรวมถึงตกขาวด้วยลักษณะตกขาวครับ
ใช่ว่า ใช่ใช่ ขั้นตอนนี้ถ้าคนไข้บางคนบ่นว่ามีตกขาวผิดปกติ
อืม
หมอก็จะอาจจะเก็บตัวตกขาวไปตรวจ
ครับ
ไปส่องกล้องตรวจว่าเอ้ยมีเข้าได้กับเชื้อรา หรือว่าดูลักษณะเหมือนติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อะไรอย่างนี้
อืม อ่าฮะ
ในขณะเดียวกันเราก็จะเอาเครื่องมือไปเก็บสารคัดหลั่งเพื่อที่จะส่งตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกในกรณีที่คนคนนั้นถึงเวลาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกซึ่งขั้นตอนตรงนี้จากประสบการณ์ที่เคยโดนตรวจ
ครับ อืม
มันจะจุกๆความรู้สึกคล้ายๆสวอปจมูกสวอปจมูกโควิด
อืม เพราะว่าบางหลายๆครั้งเลยเนาะเอ่อเวลาที่เราใส่เครื่องมือตัวปากเป็ดเข้าไปเนี่ยคนไข้ยังพอทนได้อาจจะแบบไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไหร่แต่ว่าตอนป้ายเซลล์ตรวจเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกแหละ
อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันจะจุกๆแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะมันจะรู้สึกแบบ จุกๆเฉยๆแต่ไม่ใช่ความรู้สึกเจ็บเหมือนมีดแทงเข็มแทงไม่ได้ขนาดนั้นซึ่งเราก็เก็บอยู่แป๊บเดียวอ่ะไม่ไม่ถึงสิบวิพอเก็บเสร็จปุ๊บดูแล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะถอดเครื่องมือออกแล้วนั่นก็
อืม อ่าฮะ ครับ
จบเครื่องขั้นตอนดูแล้วก็เก็บเช็คมะเร็งปากมดลูก
อืม อันถัดไปก็
คลำ
การคลำนะครับซึ่งหลังจากที่ถอดไอตัว
ใช่ ปากเป็ดสเปคูลัมออก
ปากเป็ดออกเนี่ย เราก็จะมีการคลำก็คือจะจะจะใช้นิ้วนะครับสอดเข้าไปแล้วก็อีกมือหนึ่งก็คืออยู่บริเวณหน้าท้องช่วยกันนะครับสัมผัสว่าตัวมดลูกตัวรังไข่เนี่ยขนาดปกติไหมมีก้อนอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าเป็นถุงน้ำเป็นก้อนเนื้ออะไรเงี้ยนะครับเราก็จะพอบอกได้เบื้องต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่แต่ขั้นตอนนี้การร่วมมือจากคนไข้ก็สำคัญเหมือนกันเพ่ราะลองคิดสภาพถ้าเราเกร็งเกร็งเต็มที่ท้องเราจะแข็งเป็น
นะครับ ใช ใช่โดยเฉพาะตรงหน้าท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ยินคุณหมอบอกว่าผ่อนผ่อนแผ่วแผ่วหน้าท้องนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าเกร็งมากเราคลำอะไรไม่ได้ลองคิดสภาพเพราะว่าเราจะคลำว่าข้างในมีมีก้อนมีอะไรได้ท้องมันต้องนิ่ม
ถ้าเราเกร็งเป็นแผ่นอย่างนี้โชว์ซิกแพค
เออโอ้ยิ่งยิ่งถ้าแบบโหคนไข้มีซิกแพคแบบพี่กี้นะรับรองคลำไม่ได้ถึงบอกว่าการตรวจภายในการร่วมมือจากคนไข้ช่วยลดอาการปวดลดอาการเจ็บแน่ๆ
อืม ครับ
และช่วยให้ข้อมูลที่สำคัญจากการตรวจภายในได้
ใช่ใช่ในกรณีที่เอ่อน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะมีหน้าท้องใช่ก็อาจจะคลำค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่สงสัยว่าอาจจะมีพยาธิสภาพหรือว่ามีก้อนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับภายในเอ่ออุ้งเชิงกรานก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมบางครั้งก็อาจจะต้องส่งอัลตราซาวด์
ผนังหน้าท้องหนา ใช่ ใช่ใช่ หรือว่าถ้าแบบคนบางคนสงสัยก้อนมากๆก็อาจจะส่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่เคสเคสไปไปละ
อ่าฮะในบางกรณีก็อาจจะมีการตรวจทางทวารหนักเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นหรือว่าในกรณีที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนก็อาจจะหลีกเลี่ยงจากการตรวจทางช่องคลอดนะครับ
ใช่ ใช่ อืม การ ไปยุ่งไปตรวจทางทวารหนักแทน
ไปตรวจทางทวารหนักแทนก็จะได้ข้อมูล
ใกล้ๆอย่าง
ใกล้เคียงกันซึ่งเอ่อจริงๆเนี่ย ประโยชน์ของการตรวจภายในแล้วก็ตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกถือว่าประสบความสำเร็จหรือได้ผลในบ้านเราเหมือนกัน นะครับในฐานะที่สูติที่เป็นสูตินรีแพทย์เนี่ยเราเจอกรณีคนไข้ที่เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะท้ายๆที่เป็นก้อนโผล่ออกมาเลยหรือว่าเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยน้อยลงใช่ไหมฮะ
อือฮึ ใช่น้อยน้อยลงชัดเจนเพราะว่าอันแรกเลยคนไข้
ครับ
ตระหนักคนไทยตระหนักเรื่องการตรวจภายในแล้วก็การ
ตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก
เช็คมะเร็งปากมดลูกมากขึ้นมากน่าจะมากกว่าสมัยก่อน
ครับ อืม
ซึ่งเราเชื่อว่าอีกหน่อยก็น่าจะลดลงไปกว่านี้อีก
ครับ
นะคะ
แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะมีส่วนช่วยก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
ใช่วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกอืม
นะครับอืม ใช่ อันนี้การเตรียมตัวล่ะช่วงไหน ที่เหมาะสำหรับการมาตรวจภายใน
อืมฮึเอาจริงๆก็คือวันที่เราสะดวก
อืม อืม
กับสองก็คือบางคนจะกังวลเรื่องประจำเดือน
ครับ
ว่าคือถ้าถ้าเลือกได้ เอาตรวจภายในช่วงที่ไม่มีประจำเดือนก็ก็โอเคแหละแต่อย่างในบางกรณีคนไข้มีเลือดออกผิดปกติใช่เลือดออกกระจุยกระจาย
ที่ประจำเดือนผิดปกติหรือเลือดออก อืม
เรารอให้หยุดมันไม่หยุดสักทีอย่างเงี้ยก็มาเถอะค่ะไม่ต้องรอเพราะว่าหมอบางคนเกรงใจหมอไงคนไข้บางคนน่ารักเลือดออกเกรงใจหมอจังเลยป้าไม่อยากมา
ใช่ ฮะ บางคนขอโทษนะคะยกมือไหว้
ใช่หมอขอโทษไม่ต้องไม่ต้องมาตรวจแล้วค่ะ
ไม่ต้อง เราจะได้หาสาเหตุแล้วก็รักษาเนาะ
ใช่แล้วก็รีบรักษาอืม
ครับแต่ในกรณี check up เนี่ยคือมาตรวจภายในประจำปีถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อาจจะแบบรอให้ประจำเดือนหมดก่อนแล้วค่อยมาตรวจเราก็จะได้เอ่อข้อมูลในการตรวจโดยเฉพาะตรวจเซลล์ปากมดลูกเนี่ยง่ายกว่าทีนี้นอกจากเรื่องของประจำเดือนก็จะมีเรื่องของเพศสัมพันธ์
อืม ใช่ค่ะ ประจำเดือน อือหือ
นะครับอย่างน้อยอย่างน้อยเลยนะ <laughs> ถ้าวันพรุ่งนี้ จะตรวจภายในก็อาจจะต้องงดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็จะรบกวนนะครับการตรวจ
เออ ใช่บางทีหมออาจจะเข้าใจผิด
<laughs> เข้าใจผิดว่า
<laughs> คือบางคนเข้าใจผิดว่าคือบางคนมีเพศสัมพันธ์แล้วก็อาจจะอาจไม่ได้ไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย
อืม
แล้วก็มีการหลั่งน้ำอสุจิอยู่ในช่องคลอดแล้วมันก็จะมีน้ำน้ำตกขาวอะไรเงี้ยคือหมอบางทีตรวจก็นึกว่าเฮ้ยตกขาวเยอะเออ
อืม ไม่ตกข่าวเยอะ พอไปส่องนี่
ว่ายเต็มไปหมดเลย
<laughs>
<laughs> เคยเจอ
แต่จะพูดถึงเรื่องไหว้เนี่ยมันจะมีสองสองอย่างที่จะไหว้ได้
อืมอ๋อใช่ใช่ใช่
ในในสไลด์ถูกไหม อ่าอันหนึงก็คืออย่างที่เราพูดถึงใช่
อืม อสุจิตัวอสุจิเนี่ยแหละอืม
อีกแบบหนึ่งก็คือเขาเรียกเรียกว่าอะไรพยาธิช่องคลอดเอ่อ
พยาธิช่องคลอดพยาธิช่องคลอดเออ
พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการตกขาวอาการคันอาการอักเสบบริเวณเอ่อช่องคลอดได้
ใช่ ช่องคลอดใช่ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเหน็บยารักษาโรคอยู่นะครับก็รักษาให้เสร็จก่อนให้หยุดการเหน็บยาก่อนแล้วก็ค่อยมาตรวจเพราะว่า
อืม แล้วค่อยมา ใช่
ถ้าเกิดว่ามีการอักเสบมีการติดเชื้ออยู่มันก็จะรบกวนการแปลผลเหมือนกัน
ใช่ใช่
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการสวนล้าง
ใช่ใช่
ฮะ
พฤติกรรมสวนล้างยังไงยังไง
ยังไงเราก็ไม่แนะนำอยู่แล้วไม่ว่าจะมาตรวจภายในหรือว่าเป็นชีวิตประจำวันก็ตามถ้าเกิดว่ามาตรวจเนี่ย
อืออือ ใช่ค่ะ
ยิ่งไม่อยากให้ส่วนล้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการอักเสบติดเชื้อเนี่ยเราก็อาจจะตรวจไม่พบใช่
มัน wash ไปหมดใช่ก็แบบกลายเป็นว่าล้างออกไปหมดแล้วหมอดูแล้วก็ปกติดีแทนที่จะได้รับการรักษา
อ่า กลายเป็นหมอตรวจไม่เจอแล้วทำไมอาการเป็นมากขึ้นอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ <laughs> การโกนขนจำเป็นไหม
โกนขนจริงๆทางการแพทย์เราไม่ค่อยแนะนำ
ไม่แนะนำคือคือเคยเจอส่วนตัวเคยเจอหลายเคสเลยคือโกนเป็นประจำแล้วก็การโกนมันในในการโกนหรือแม้กระทั่งไปเลเซอร์มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า
ฮะ อืม ครับ
microtrauma ก็คือเกิดการบาดเจ็บของ
อืม
รูขุมขนของของผิวบริเวณนั้น
ฮะ
แล้วพอเกิดการบาดเจ็บมันจะทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าไปได้ง่าย
ครับ
แล้วก็เป็นรูขุมขนอักเสบมาด้วยเรื่องสิวเป็นซ้ำเป็นซาก
อืม
ถ้าบางคนโกนขนประจำแล้วมีปัญหาเรื่องสิวตรงน้องสาวบ่อยๆเนี่ยสาเหตุอาจจะเกิดจากอันนี้ก็ให้แนะนำหยุดโกน
อืม
อืมค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้อือหือ
ครับ ก็ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปของเราคลิปนี้นะครับ
อือหือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โดยเฉพาะแชร์ไปให้เพื่อนสาวที่ยังไม่เคยไปตรวจภายใน
ใช่คนที่คุณรัก
นะครับ อ่า
จะได้รู้ข้อมูล แล้วจะได้ไปตรวจแล้วก็จะได้แบบสุขภาพดีๆกันทั่วหน้า
อืม ไปตรวจเถอะแก อืม
มาเหอะหมออยากเจอ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าใครมีประเด็นอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสุขภาพผู้หญิงก็อย่าลืม
ครับ มีคำถาม
คอมเมนต์ในทุกช่องทางคอมเมนต์ของ Mahidol Channel
ครับ
เพื่อที่เราจะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็ผลิตมาเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ทราบนะคะก็
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังรายการ
ใช่ค่ะ
Talk to Her ของเรา
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
นะครับ ครับผม
นะคะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกับรายการ Talk to Her คุยทุกเรื่องสุขภาพที่ผู้หญิงควรรู้ที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor จู๊ก ดำเนินรายการโดยสูตินรีแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล